คนรุ่นผมนี่น่าจะจำ Y2K กันได้ครับ เด็กยุคนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นชื่อเรียกของเทรนด์แฟชั่นนะฮะ แต่จริงๆแล้วครับมันมีทฤษฎีสมคบคิดน่ากลัวอยู่เยอะมากมายครับ หลายคนอาจจะพอรู้ว่ามันย่อมาจาก year 2K นั่นก็คือปี 2000 นั่นเอง ซึ่งช่วงที่คำนี้มันฮิตมากๆ นั่นก็เพราะว่ามีทฤษฎีที่บอกว่าปี 2000 ที่กำลังจะมาถึงครับ อาจจะเป็นวันสิ้นโลก แต่มันไม่ได้เป็นทฤษฎีที่มีเรื่องของภัยพิบัติภัยธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ครับ คือต้องบอกว่าวิศวกรคอมพิวเตอร์ในช่วงปี 1960 จนถึง 1980 เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะตั้งค่าให้คอมพิวเตอร์นั้นอ่านตัวเลขปีปฏิทินด้วยตัวเลขเพียง 2 ตำแหน่งหลังเท่านั้นฮะ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ความจำ แล้วก็คอมพิวเตอร์ยุคก่อนก็ไม่ได้มีหน่วยความจำเยอะเท่ายุคนี้ครับ พูดง่ายๆว่าสมมุติว่าเราจะพูดถึงปี 1999 คอมก็จะระบุไว้แค่ 99 แปลว่าความสามารถของคอมพิวเตอร์ที่อ่านจำนวนปีนั้นอ่านได้ตั้งแต่เลข 00 จนถึง 99 เท่านั้นเองครับ และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย เมื่อสิ้นสุดปี 1999 และผ่านไปยังวันที่ 1 มกราคมปี 2000 ตัวเลขในระบบครับจะต้องวนกลับมาเป็นเลข 00 ซึ่งคอมพิวเตอร์อาจจะตีความว่ามันเป็นปี 1900 แทนที่จะเป็นปี 2000 ครับ นั่นทำให้มีการคาดการณ์รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีในยุคนั้นเนี่ยออกมาเตือนกันยกใหญ่เลยครับ ว่าคอมพิวเตอร์จำนวนมากทั่วโลกจะเกิดบั๊กที่ไม่สามารถประมวลผลให้เป็นปี 2000 ได้ แต่มันจะแปลข้อมูลย้อนกลับไปเป็นปี 1900 แทน ซึ่งถ้างงว่าเอ้าแล้วย้อนปีไปโลกจะแตกยังไงใช่ไหมครับ ทุกคนลองคิดดูครับ ถ้าระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารคำนวณดอกเบี้ยติดลบไป100 ปี จะเกิดอะไรขึ้นครับ จากที่ต้องจ่ายดอกปีเดียวพอเข้าปี 2000 แล้วระบบมันย้อนไป 99 ปีเนี่ยงวดที่เราต้องจ่ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ แค่นี้ก็น่าจะวุ่นวายมากๆแล้วถูกไหมฮะ แล้วปี 90 เนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันแพร่หลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคการเงิน การศึกษา การคมนาคม ระบบการแพทย์ รวมไปถึงความมั่นคงทางทหาร ระบบด้านพลังงาน และธุรกิจองค์กรต่างๆ ทั้งขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กฮะ ถ้าระบบของสิ่งเหล่านี้มันพร้อมใจกันผิดพลาดทั่วทั้งโลกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห โลกของเราจะโกลาหลขนาดไหนครับ แต่สุดท้ายครับ Y2K ก็เป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดอีกเหมือนกันครับ พอปี 1999 ผ่านไปเข้าสู่ปี 2000 อย่างปกติที่สุดครับ เพราะว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนนั้นจริงๆแล้วต่างก็ระดมเงินทุนพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์จนมันไม่ได้เกิดบั๊กดังกล่าวขึ้นนะ
J80 test clear.